เนี่ยบางคนขอจนหัวงอกแล้วขอศีล <laughs> ยังไม่มีศีลเลยไปที่ไหนก็ขอแต่ศีลศีลที่จริงอะมันขอกันไม่ได้หรอก เพราะศีลแปลว่าข้อห้ามมันจะขอกันได้ยังไงจริงไหมล่ะ ศีลนำไปสู่ความสุขศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ศีลนำไปสู่นิพพาน เห็นไหมอยู่วัดปางสักวันนั้นพอดนตรีจะขึ้นแม่ชีมาลาศึกละ <laughs> ที่มาปฏิบัติธรรมวันนั้นขนาดลงทุนลงแรงไปโกนหัวหรือไปขอศีลแปดหรือซ้ำไปนั้นอ่ะเพื่อจะปฏิบัติธรรมเจ็ดวันเจ็ดคืนว่างั้นได้ห้าวันมาที่หกลาซะแล้ว ไม่ต้องลาหรอกไม่ต้องขอหรอกศีลเนี่ย เมื่อใดไม่ต้องไปรับถือศีลทุกข้ออะไรเรารักษาใจตัวเองไม่ให้ไปตกไม่มีสติอยู่กำกับอยู่เนี่ยมันก็มีศีลในตัวมัน